ระหว่างกินข้าวบ้านกลับไปกิน KFC กินอะไรดีครับ
KFC
ตามหลักกินอะไรดีครับ
เออกินกิน เอฟ ซี
โอเคครับ ไปกันเลยครับ
จะไป
ไปกันเลยครับ
ก็จะขอกันก่อนเลยเลย เขาบอก
อ่าเดินเข้าไปเลยครับ อ่าโอเค ไปดูเลย
เราวางไว้ตรงไหนอ่ะ
นะครับอ่าโอเค อ่ะอาตอมอร่อยไหมครับติวอร่อยไหมครับอาตอมอร่อยไหมครับ โอเคโอ้ KFC เต็มโต๊ะเลยครับ อันนี้อะไรเบอร์เกอร์นะครับ โอเคเอากิน
เบเกอร์หนูไปไหน
ไหนเบเกอร์หนูก็มีนะครับเอากินให้หมดเลยนะครับ